สวัสดีครับผมมนสิทธิ์ ศรีส่วนวิทยากรสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรีนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการตัดราง 45 องศากันนะครับการเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร มีอยู่หลายวิธีนะครับหลายรูปแบบซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเดินสายไฟฟ้าด้วยราง PVC นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการตัดรางแบบ 45 องศากันนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ 1. ตลับเมตร 2. ครับ เหล็กฉาก 45 องศา 3. เลื่อยตัดเหล็ก และ 4. ปากกาหรือดินสอโดยเริ่มต้นนะครับให้เราวัดระยะที่เราต้องการจะทำการตัด 45 องศา นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับที่โต๊ะงานผมนะครับวัดจากขอบด้านหนึ่งมาถึงขอบอีกด้านหนึ่งนะครับโดยประมาณ 39 เซนติเมตร กำหนดเป็นระยะที่รางจะลงมาทำมุมนะครับ 90 องศา นะครับ โดยที่วัดจากทางด้านซ้ายนะครับมาทางขวา 39 เซนติเมตร นะครับเพื่อจะทำการตัดรางนะครับ เริ่มต้นราง PVC นะครับจะมีอยู่ 2 ด้านนะครับทั้งเป็นด้านหน้าและด้านตัวของรางนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แนะนำเวลาเราจะตัดหรือเราจะวางตำแหน่งนะครับควรจะทำการหมายงานหรือมาร์กตำแหน่งให้เรียบร้อย เราก็ทำการวัดระยะโดยเริ่มนะครับจากปลายนะของขอบโต๊ะของผมนะครับวัดมาตำแหน่งที่รางที่ผมจะลงก็คือ 39 เซนนะครับ 39 โดยที่เราใช้กระดาษกาวนี่แหละครับเป็นตัวช่วยไม่ให้ตัวของรางนะครับ สกปรกนะครับเวลามาร์ก นะครับ ใช้เหล็กฉากนะครับ ทำการขีดนะครับ แนวที่เราจะ ทำการตัดนะครับวัดระยะความกว้างของรางนะครับและหารด้วย2นะครับขนาดของรางนะครับ3 เซนติเมตรเราทำการแบ่งครึ่งครับก็คือหารด้วย2ก็คือ 1.5 เซนติเมตรนะครับให้เราวัดถอยจากตำแหน่ง mark นะครับที่เรา mark ไว้ นะครับ ย้อนกลับขึ้นมานะครับ 1.5 เซน เราจะได้เส้นที่เริ่มกำหนดนะครับในการวัด 45 องศา ใช้เหล็กฉากนะครับ ทำตำแหน่ง เพื่อจะทำการตัด 45 องศา ครับเราจะได้เส้นแรก นะครับขึ้นมาครับ และทำการวัด 45 องศาอีก 1 ครั้งนะครับทำการวัด 45 องศาเพื่อจะตัดอีก 1 ครั้ง นะครับเราจะได้สามเหลี่ยมลักษณะนี้ นะครับ เพื่อไม่เป็นการตัดรางพลาดนะครับตำแหน่งที่เราวัดที่เราจะตัดนะครับควรจะทำการ นะครับถมดำหรือระบายดำนะครับ ต่อมาเราจะใช้ เลื่อยตัดเหล็กนะครับในการตัด รางนะครับนะ เมื่อตัดรางเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ครับนำมาวาง นะครับ ทาบ ครับในตำแหน่งลักษณะนี้ ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรีครับขอบคุณครับ